โรงเรียนวัดทักษิณวารี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สุขาดี มีความสุข โรงเรียนวัดทักษิณวารีมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีสุขาทั้งหมด สิบแปด ห้อง แบ่งเป็นสุขาชาย เก้า ห้อง สุขาหญิง เก้า ห้องค่ะ
ห้องน้ำโรงเรียนของเราได้มีการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ เป็นไปตามนโยบายห้องน้ำที่ สพฐ กำหนดไว้ ใช้หลัก ห้า ส คือ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงามค่ะ
สอที่หนึ่งสะอาด ห้องน้ำของเราสะอาดไม่มีคราบสกปรก โถส้วม และอ่างล้างมือก็สะอาด มีถังขยะรับรองขยะมูลฝอย มีเวรทำความสะอาดทุกวันไม่มีกลิ่นไม่เฉอะแฉะ แห้งกลิ่นหอมหอม
สอที่สอง สะดวก ห้องน้ำของเรามีระบบไฟสว่าง มีความปลอดภัย และมีช่องระบายอากาศไม่แออัด และมีห้องน้ำเพียงพอสำหรับทุกคนค่ะ
สอที่สาม สบาย มีระบบไฟฟ้า ประปา อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่อับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น
มีกระจกส่องดูความสวยงาม
ห้องน้ำมีแยกชายหญิงชัดเจนค่ะ
ต่อที่สี่ โรงเรียนของเรามีอ่างล้างมือ น้ำยาล้างมือ และผ้าเช็ดมือค่ะ และมีรองเท้าให้ใส่ก่อนเข้าห้องน้ำค่ะ และมีถังน้ำไว้เก็บน้ำในยามที่น้ำไม่ไหลค่ะ
สอที่ห้า สวยงาม ห้องน้ำหญิงสีชมพูชมพู ห้องน้ำชายสีเทา ตกแต่งอย่างสวยงามมากค่ะ สวยเหมือนห้องน้ำในรีสอร์ทเลยค่ะ ห้องน้ำของเรามีคณะกรรมการสภาตรวจประเมิน รับฟังความคิดเห็นอยู่ตลอดค่ะ
ทักษิณวารี มีห้องน้ำสวย สะอาด น่าใช้น่าใช้ค่ะ สุขาดี มีความสุข ขอบคุณค่ะ